โอ้ย โอ้ยกิ๊บเอ้ยปวดเยอะแล้ว โอ้ย โอ้ย ไหนวะอุ้ย
พยายามหลีกต้นไม้มันต่ำ เป็นห้อยนะ ไม่อยากจะไปใกล้มัน
โอ้ย อย่าเล่นน้ำลายอีเก็บ
ห้าจิบกิน จะได้ ห้า
ไอเสร็จ เอาไอเสร็จไอเสร็จกูหรอก
ไป
ให้
ห้า
นี่ มา
ไว้
ฮ่ามิวยู บีบี
กดเกียร์น้ำ
ว่า
โอ้แล้ว
ค่ะ ไอแฟค่ะ สกิลที่บลักขี่แบบน่ะ เอากะ เดี๋ยวก็เอาหัวลงไหนนี่
ไหน นี่
แน่มึงรถทางซ้ายน้ำแน่มีบ่
พระชามบาบา
ไปค่อยปล่อยไป มีรถบ่
มีอยู่ไวขนาด ตำดีค่ะ
ขวามาแหกขวาไปออกไปนอกโหด ดึงมาตรงๆไม่ต้องงัด เออ เบิ่งแวนน้ำมีรถบ่ทางหลังกับบ่มีก็แซงไป
แช่ไป
แม่อยู่
เปิดไปเลี้ยวซ้าย เร่งไป
ไปที่ดูฝุ่นบักครับ แม่ ไอ้ห้าดัดรถ ห้าดัดรถ ติ๊บติ๊บ ให้ดัดรถดู
เวน
ติ๊บติ๊บดัดฝุ่น
คือประเด็นมันกลายไปแล้ว คิวขับกลายไปแล้ว โอ้ยแก้มเนี่ย
ฮะ
แก้มเนี่ยน้
น้ำเออ น้ำ น้ำเที่ยว